มานั่งมานั่ง
อ่ะมามามาพี่น้องมานะ
กินเรื่องเป็นจริงบ่เห็นไผ่ง่าย
มาเออมาเลยดีไหม
เออนะมานั่งแล้วนะ ยากไปยากค่ะ
นะ ไปไปละเอาเจ้านายท่านน้องเจ้าก็ได้ไหม มาเดินลุงเบิ้ล
เอากระเปียก
มาเลย อ่ะมาเมียมา
เออให้มาหน้ากระเปียกอ่ะ
มันนั้นกูอยากดอกกระทำ
เอาเอา
มันก็คือ
ซื้อมาให้มาหน้า
กินก็คือเวนเบิดค่ะ
แล้วอะไรยังไม่กินไง
เดี๋ยวมันอยากลาบซีนได้ลาบซีน
ไอ้มามาเด้อเด้อมาเด้อ
โอ้หนึ่ง
เอา
ลาบซุป
หนึ่งวันต้ม
เกี๊ยวเปิด
เอาแจ่วมาจ้ำ
เออเจ้ากินฉันตำแซ่บ
เอามา อืมแซ่บอยู่
อืมก็คือว่าจังเลย
จะมาเด้อเด้อ
จำแจ่วเอาไป
อยู่ไหนอยู่ห้องวะ
มีเครื่องอะไร
มาพี่น้อง กิน
อ๋อ
ลาบทุก
จางบ่เอาน้ำปลามาเอาละเอาน้ำปลามาใส่ในเผ็ดประจางจะน้อยแล้วอ่ะ
จังโมง จังโมงเหรอวะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ประมาณสี่โมงมาลุง
ฮะ
สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าจังโมง
สิบโมงจ้า
สี่โมง
สี่สิบเนี่ยสิบนาทีกับสิบเอ็ดโมงอะ
ต้มต้มบ่จาง ต้มบ่จางหรือเจียวจาง
อืมโอ้
โอ้
สิบเอ็ดโมงเลยเนี่ยนะ
ดีแล้ว
พอแล้วพอหากระตื่นเนาะนอนทับนอนหลายชั่วโมงเตอะ
อีกก็นะ พอพอ
โมงตรงวะ
สิบเอ็ดโมงตรง
แล้วไปตื่นสิบโมง
อืม
นอนหาโมง
เขาให้เขาเห็ดลาบซุกๆให้
อืม
แล้วนอนหาโมง
แล้วคือจะมา
ห้าหกเจ็ด
งัวอยู่ล่าวมันก็เป็นโรคคือกันแต่ว่าเขาหักตรวจเขามีอันเขาเรียกอะไรหน่วยตรวจกรมกรมปศุสัตว์บอกเขาเอิญนะ
แปดเก้าสิบโอ้
อืม
เออเขากวดคักแน่เลย
เออเขาตรวจคักแน่เขาต้องให้ขายว่า
เขาจะให้ก็ขาว
ว่างัวตัวนี้นะผ่าน
เออ
ผ่านไม่มีโรคถึงจะขายได้
อย่างนั้นเขาเขาขาดปัดได้
แม่นเขาตรวจคือกันแบะก็เป็นบ่ได้เป็นแต่งัว
เออเป็นเบิดแล้ว
อืมแซ่บเลย
อาหารของคนก็เป็นเบิดแบบเป็นเป็นเป็นแดงเนาะ อาหารเนี่ย
ถ้ามันเป็นเจ้าก็เห็นทำไมตรงแม่
อ่ะพี่น้อง
มันบ่ขมเนาะ
กินบ่หวานบ่ไหวจ้ะ
อืม ถ้าแบบว่ากินมันก็อิ่มก็เมีย
เออ อ่ะ
ไปไป
คือว่าบ่อยากกินแกงกับพี่จะฮักเห็นทำไมทง เออ
ไปไปส่ง ไม่ใช่ โอ้ย ผู้เสียจังไม่ส่งเนี่ยไม่ทุกข์อ่ะ
แล้วก็คือห่างกันนะ
อืมแซ่บ เวลาเรากินอาหาร มาลุงมา อืม
เจ้าอาเสีย
กินบะเป็ดไปซื้อเป็ดมาละ
อ่ะสบายดีเจ้าอย่างนี้
กินบะเป็ด
เดี๋ยวอยู่ทางใดอยู่มัน
ตลาดไปซื้อมาแล้วหมูมาบ้านสนามชัยเหรอ
รับได้ คือมวนในบ้านเนาะ
เออแล้วไปซื้อเอา
มาได้พี่น้อง เดี๋ยวมองลุงเลยแหละ
ส่วนอะไรเห็ดเป็ดกินเนี่ย
อืม
มายังไม่ได้กินเป็ดเลย
ไปเห็นเป็ดยวนโรงแรมของเขาอยู่กันเด้แล้วเจ้าเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งพอดีเลย
ให้ไปเพิ่นเด้อนาง
<laughs> พอดีกินเลย
เลย ตลาดปะ
ได้ไปไหมแม่
ตลาด
แม่ ไปตลาดบ่เห็นเป็ดซื้อมาให้เนี่ยตัวหนึ่งข้านไป
เป็ดลุงบันนี่
คือตัวละแสนปลายอ่ะ
เออคงเห็น
แสนสองแสนน่ะแล้วเราซื้อมาให้เด้อเห็นเด้อ ตัวละหลายเห็นเป็ดกิน ปิ้งเป็ดจะกินปิ้งเป็ด
อันหัวเป็ดอันบอกอัน
บอกเอาโตมันเลยแหละ เอามาโลดโตหนึ่งเห็ดเลือดแปลงเป็นปะ
วะ เวียเห็นเจ้า
โตย่นน้อยไม่เห็นไง
ให้โยนไปเลย
นี่เป็นใบเอิญ
อุ้มหน่อยเป็น
โทรไอ้อ้นมาอะไรมากิน
หน่วยคนใหญ่ออกมาเบิ่งครับอืม
อ่อนน้อยอ่อนใหญ่ก็เป็นเบิดนั่นแหละเอามากินเหล้ากินเบียร์
อืมแล้วว่าอ้นใหญ่ลูกอ้นบ่สบาย
ลูกมันไปโรงเรียนมันนี่นั่นมันพาเรียกมาเออ
โอ้ไปเลย เอาเสะเอิดมันมา
ตาเลือดแปลงต้องเป็นน้องสาวเจ้าเหรอ
ต้องโทรหามัน
เรามันมาโทรมามันมันบ่มี
เอิดมันจ้ะ
อืม
น้อง
อืมโทรหามันโลด
นี่เขาก็เว้าเอฟซีเนี่ย
อืม
โอ
เออร้านมันบอกร้านแปลง
้ยเขาก็ยากลูกเขาก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย
แม่งก็เลยไปกวน
โอ้เลยบ่ได้วนจะอนกัน
อืม นี่เราไปเยี่ยมนักแล้ว
ลูกมันไปโรงเรียนมันนี่นั่นโทรมันมาโลดเอาเวกมาลิ่นที
เออเออ
แล้วกินบอก
ถ้าเราซื้อมาโลดเป็ดนะ
นี่ค่ะ
เอาตัว
เออ
ตัวใหญ่จะน้อยแน่ถ้าว่าของฉันน่ะ ซื้อมาจะมาเงินมา
ไม่
ผมเจ้ายังว่า
ประเทศ
ผมชื่อมันเป็น
ตั้งแต่เบียร์ทั้งจริงเนี่ยลุงข่อยแต่เป็ดเราบ่เคยเห็นเนาะทุกวันเนี่ย
น้ำ ในเป็ดอ่ะ เป็ด
อืม
ฮะ
เป็นพัฒนาพัฒนาแต่เบียร์
มันประชด
มันไปชดบอกไปชดค่ายบอก
งัว
เราก็ขายแล้วประเทศเราก็ขาย
รักใหญ่
เออไปถามเราไปชด ซื้อน้ำไปชดจะได้เป็ด
อืม
เป็ดแม่ก็โตแสนไปเป็ดแม่นะ
ตลาดคือไปในแม่ตลาด
เป็ดผูก็สองแสนไป
ไปซื้อของให้เรา
ก็ไป
ไปผู้เดียว
อยากได้เป็ดแม่เป็ดหมูไม่อยาก
ไปผู้เดียว
มีแต่การเรียกปู่เรียกแม่
เบิ่งกล้วยก่อนเด้อที่นึง
ขอให้มันได้ละเป็ดแล้วมันมีตลอดเนาะ
โอ้ยบุญจำทางไปเนี่ย
แต่ว่าคนมาตรงที่ว่าเพิ่นสดๆเลยบ่คือแต่อยู่ไทยเพิ่นบักขามาแล้ว
โอ้ยยนเนี่ย
อืม อ่านก่อน
นี่เขามาเฮ็ดเองมันยังมันสดของแท้
โทษมือนะแม่โทษยนดู
กินน้ำกระปุ้นเยอะใช่
มาเลยพี่น้อง
น้ำข้าวปุ้นมันยังแซ่บอยู่นะฮะ เมื่อคืนในหิวข้าวตักน้ำข้าวปุ้นแล้วมาจ้ำกินกับข้าวบดเป็นถ้วย อืม
นั่งนิ่งเนี่ยเด้อไหนเด้อ
ห้าทุ่ม คอยไล่ๆมันเมื่อมันเด็กคอยอยากนอน เขาแยกได้แล้ว
ตักมาได้หรือเปล่า
ดีมาเลยอีห่านั่น
มา
มันกี่ตัว
เพิ่นไปหาหมู่เพิ่นหาผู้เบา
เดี๋ยวไปกี่ใจมาอย่างมามาอะไรมาส่ง เด็กมา
อันนี้เขาเห็นแบบพอดีแบบว่าแบบว่าออกสำราญน้ำเดือนลุงอย่างนั้นมันบอกให้ปรุงแห้งได้ป่ะ
แล้ว
อืม
ตำราเขาเห็ดอันดิบกว่านี้ไอ้เพชร
อืม
เขาลวกจุ่มแล้วเขาขึ้นเลย
อืม
แบบลวกจิ้มคือเจ้ากินเนี่ยแหละ
อันนี้ครับครับจะมาไอ้มาคำนี้นะครับนี่บอกครับแบบว่ากันทุกแห้งแล้วมันหยาบไม่เนื้อเนาะลุงหมอ อืม
โอ้ยสิวันหน้าห้ำเขาหยอกคนบ่รู้ได้ไดนะฮะโอ้ยเจ้าผู้เที่ยวนี่ อืมไอ้นั่นลูกดิก หาเห็บหามัดให้เพิ่น
มื้อนี้แดดเนาะ
แดดรถทานจริงแห่ง
อืม การนั้นก็มันมีเปียกน้ำมันเจ้าเอาน้ำใช้มันน้ำว่านมาเพื่อเห็นทานไว้บ่ลุง
เวลาจะขึ้นไปเอาอีนี่หน่อยลงมาอีกคอยจะไปแล้วก็ปิดประตูไว้
อันนี้เจ้าตีน้ำใส่เห็นบ่
อ้าวเขายังไม่ได้ลงมาบ่ทัน
บ่ลาจะให้มันลงมามันฮ้อนเครื่องนั่น
อืม
หัวหน้าเอ้ย หัวหน้าเอ้ย
มันลงมาแล่นอยู่นี่เบิ่งมือลุง
ไม่บอกเอาโทรศัพท์ไปกับบัณฑิตเหรอไม่ได้อีก
มันหลักเอาได้
เวลาเขาเอาว่างไว้เพิ่มร้อยปั๊บเลย
อืม
โอ้
ฉันต้องแม่จัดการ
เออ
ถ้าพ่อมันนี่บ่ได้เรื่องถ้าพ่อมันนี่
อืม
ถ้าแม่นี่ จัดการได้แล้วโลดไปเลยเลย
เว้ย
ถ้ามือฟาดตึม
ว่าหมายเท่ากับย่านมันมีไห่แล้วลุงอ่ะอืม แต่ว่า
ถ้าแม่นี่บอกให้นอนคือนอนเลยว่าสันซะ
แต่แม่นปล่อยได้
ยึกยักถึงถ้ามือกู
มันก็ยังว่าบ่ไห้แต่แม่นเกิดว่าไปล่างมันเขาไม่ได้เอาเทียบบัดนี้ให้ละบัดนี้เฮ้อ
อะไรไปป้าเบิ้งมันไปตื่นเนาะ ยากไม่อยากคนเดียวเลย
อ้อแอมันพอมันนะ
มันได้เป็นที่
อืม
อืม อืมได้เย็นเนาะ
เมื่อคืนนี่ใส่ไหมได้ไหมมาใส่ ได้มาจากผ่อนเมื่อคืน
ก็เรื่องกองเหรอไงทาน
ยากยังปวดไปบอกให้
ผมไปตัด
คุณน่ะ
ผมไปตัดได้เหรอไม่ได้เอาสปีดนะ
สบาย
มันจะไม่ยังนักก็ไม่ชี้เลย
ปลั๊กไฟเนี่ยเขาเสียบได้อยู่มาปลั๊กไฟนะ พัดลมเจ้าอยู่ใส่แม่เจ้าขึ้นเทิงบ่ เจ้าสิไปให้ยังตลาด
เดี๋ยวค่อยเบิดของกินเลยดิ ของกินโหมีเลยเด้จ้ะพริกกระเบิดแป้งนัวกระเมิดปลาแดกกระเบิด
อย่าลืมเด้อเป็ด อย่าลืมเด้อ
มีแต่แนวมืด
เออ
มักหน้ามักเล่น
โอ้ยอิ่มพี่น้องเอิมแล้วก่อน
มันเป็นเช้าหัว
เวลาเคยกินคู่มือค่ะ
มาจะไปเอาขนมในที่เลย
แม่นแวะเพิ่นเอาน้ำเพิ่นรด
หมูจนเละ
ขนมแซ่บแล้วน้ำหนักคือ
มาเริ่มยัง
ขนมมันนั่นขนมหนานวล
โอ้ยยังออกเลยมันมาตันทางเลยเถอะ
อันโกโก้ไหมโกโก้
ไม่ไล่หยอกกันจะโคมตาตึกตึก
มันมักอยู่
มันได้น้องถ่ายแล้วเนาะ
เออ
เออ
เอากินผู้ชาย
ถ้ามันเต็มอายุปีนึงนี่มันก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้หลายเนาะลุงเนาะ
มันยังกินบ่ได้อิ่มได้นี่ถ้ามันกินอิ่มแล้วไปบ่เป็นเลย
เออ
ใครตู้ให้เนี่ย
ถ้าให้มันกินอิ่มแล้วมันสิไปบ่เป็น มันสินักก็ต้องโตมัน นี่หันเกลือบ่ได้มันอิ่มถ้าเกลืออิ่มเป็นกินก็ดีแล้วโอ้ โอ้ยเป็นย่างก็ได้อยู่แล้วเพิ่นเขาโกโก้ เออ
มานากินข้าวเปียกไหมลูก นี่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 
บอกกินแล้วกินเย็นแล้ว
เอาโอเคพี่น้อง
อย่าเคี่ยวเลือด
ให้น้องกับไอ้ายเพิ่นนั่งกินคุยกันครับว่อน
ลาไปพี่น้องเด้อ
จ้า